เด้งไปลอยกระทงที่ไหน
หมูเด้งหมูเด้งก็นอนอยู่กับแม่โจนานอนอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่สนับสนุนการท่องเที่ยวของเราเลยนะหมูเด้งอ่ะ
การท่องเที่ยวก็สวนสัตว์เขาเขียวไง
อ๋อก็คือให้มาดู
ใช่มาดูหมูเด้ง
แทนที่จะไป ลอยแล้วก็มาดูหมูเด้งแทนอ่า
อ่า ลอยกระทงผลไม้ให้หมูเด้งกินก็ได้นะคะ
ลอยลอยเข้าปากงำงำงำ
อ่าลอยเข้าปากง่ำง่ำง่ำอย่างนี้ได้นะ
เออไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม
อ่าจะลอยหนังสือในอ่างอาบน้ำเราก็ได้นะอ่างอาบน้ำที่บ้านนะคะ
อุ้ย นี
หรือ่ว่าในสระน้ำนะ ลอยได้เลยนะ
ลอยได้หมดนี่ลอยไข่ก็ได้ลอยไข่ไดโนเสาร์
นี่ ตุ้งลุงตุ้ง แล้วก็เรามีโปรโมชั่นซื้อครบหกร้อยบาทส่งฟรีด้วยนะคะ
ว้าว
อ่า
ก็คือเขาเรียกว่ากระทงลอยมาถึงหน้าบ้าน
โอ้
แบบฟรีๆ เริ่มกับเทศกาลลอยกระทงกับเล่มแรก
นี
นี่สัตว์น้ำสีสวยเป็นยังไงคะที่ไหน
่ สัตว์น้ำสีสวยนะคะ ก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักกับสัตว์น้ำแล้วก็สีเอ่อสีต่างๆนะคะ แล้วก็สัตว์น้ำชนิดต่างๆมีภาพสดใสน่ารักมากเลยนะคะ
อืม
ที่สำคัญนะคะเป็นคำกลอนค่ะพี่เบนจี้
โอ้โห ไหนหมูเด้งขอสัก่ขอสักท่อน
นี พี่เบนจี้ชอบสีอะไรให้แอบดูให้แอบดู
ไหนต้องต้องต้องเอาสีเดียวกับน้องหมูเด้งหมูเด้งสีอะไรสีม่วงเหรอ
หมูเด้งสีอะไรมีไหม มีปะ
เอออ่านี่นี่นี่อ่ะสีเดียวหมูเด้งเลย
นี่นี่ อ่า นี่นะคะพี่ม้าน้ำเนาะอุ้ยพี่ม้าน้ำเต้นรำม้วนหางสีม่วงลายทางพ่นน้ำเป็นเพล
ฮ่าฮ่า
งโอ้ยน่ารักมากนะคะ
โอ้ย แล้วหมูเด้งพ่นน้ำได้ไหม
หมูเด้งเหรอหมูเด้งพ่นฟองทางจมูกได้
เอาแบบปรุง
ปุ้งปุ้งตอนหลับอ่ะ
ปรุงปรุง อ่า อืม
อ่าเล่มนี้นะคะที่สำคัญยังมีสิ่งนี้อันนึงนะคะนี่เป็นห่วงแขวนสะดวกนะคะเหมาะสำหรับเอ่อจะให้น้องเนี่ยขยับอย่างนี้ก็ได้
อื ม
หรือว่าตอนล้างทำความสะอาดนะคะ ก็แขวนตะขอได้อ่า
ทำความสะอาดอย่างไรคะน้องหมูเด้ง
อ่าทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอ่อใช้สบู่นะคะสำหรับเด็กน้อยสำหรับเด็กอ่อนเนาะเพราะว่าบางทีน้องก็อาจจะเอาเข้าปากนะคะ
อืม
ถ้าแบบมีสารตกค้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ดี แต่หนังสือแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าทำจากสี non-toxic นะคะ ปลอดภัยสำหรับลูกน้อยแน่นอนค่ะ
อืม เออได้รับอะไรนะคะรับรองจาก
รับรองจากอ๋อนี่ไงคะมาตรฐานอุตสาหกรรมอ่ามอกนะคะ
อ่า
ตรงนี้นะคะ มีทุกเล่มเลยนะคะ
โอ้มีทุกเล่ม
นี่อย่างเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่หกแล้วนะฮอตฮิตขนาดไหนนี
โอ้ ขายดีมา
่
ก
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าตอนทำความตอนทำความสะอาดนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เอ่อใช้เครื่องหรือว่าใช้น้ำร้อนนะคะ
อืม
เพราะเดี๋ยวน้องจะหดหรือว่า
อ๋อ
อืม ก็เพื่อให้เอ่อหนังสืออยู่กับเราไปนานๆนะคะก็แนะนำให้ใช้มือกับน้ำสบู่ที่
อ่า ลูบ
สบู่เด็กน้อยสบู่เด็กอ่อนค่ะ
ๆอืมลูบๆเช็ดๆเบาๆคือสุด
อ่า เล่มนี้ อ่าหมดไปแล้วกับเล่มแรกของเราสอนเรื่องสีเรื่องศาสตร์เหมาะสำหรับสำหรับเด็กๆนะคะอ๋อลืมบอกไป
ๆอืม อ่ะ
เล่มนี้นะคะ สามารถจะเอ่อเอาไปเล่นตอนอาบน้ำก็ได้
อ่า
หรือว่าไปทะเลกับลูกๆก็สามารถเอาไปเล่นได้เช่นกันค่ะเล่นที่ไหนก็ได้เลยได้หมดทุกที่อ่า
อ๋อ เออดูเหมาะ ดูเหมาะมากอืมเด็กๆชอบนะเรื่องสัตว์
ใช่น่ารักมากนะคะ
โอ้น่ารักน่ารักน้อง Baby Dino นะคะ
เออ โอ้ ว
ก็คือเป็นจะเพลิดเพลินกับ Baby Dino ตัวน้อยหลากหลายสายพันธุ์ผ่านเนื้อหาและภาพประกอบสุดน่ารัก
อ่า
อ่า มากับเนื้อหาเรื่องนี้ต่อ สีสันสดใสนะคะ มาพร้อมกับคำกรเหมือนกับเล่มก่อนเลย
อือหื อ
นี่อย่างนักล่าสองนิ้ววิ่งเร็วว่องไวให้ทายว่าเป็นตัวอะไรคะนักล่า
อุ้ย หมูเด้งเห็น spoil แล้วหมูเด้งเห็น
ว้าย
spoil แล้ว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เฉลยว่าเป็น T-Rex ก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่
อ่ ไม่มองหมูเด้งไม่มอง
ต้องบอกชื่อไดโนเสาร์ให้ถูกด้วยนะหมูเด้ง
อุ้ยตายแล้วหมูเด้งจะรู้ไหมนี้
ไหน สามเขาตัวใหญ่กลิ้งไปกลิ้งมา
โอ้โหไทรเซราทอปแน่นอน
อุ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
สุดยอดเลยหมูเด้งหมูเด้งเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์หรือเปล่าเออ
อ๋ออาจจะใช่อาจจะใช่
นี่เขาก็เป็นเพื่อนหมูเด้งได้นะเขาเป็น baby dino
อ่าหมูเด้งก็เป็น baby hippo อ่า
เออเป็น baby hippo นี่ให้ดูนะคะขยำแบบคืนร่าง นี่โอ้แล้วก็มีเสียงด้วย
อุ้ยน่ารักจั
โอ้ แล้วเขาแบบเป็นรูปทรงไข่ไดโนเสาร์
ง อือหือ
นี่น่ารักมาก อุ้ยตายเหมือนได้ยินอะไรบางอย่างไม่เป็นไรค่ะมีหูหิ้วด้วยนะคะไว้แบบเกี่ยวตรงแบบ รถเข็น
อ่า
เนี่ยเกี่ยวไว้แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเล่นขยำขยี้ ให้ดูภาพชัดๆความน่ารักของน้องโอ้โหสีสันสดใสมาก
อุ้ยสุดคิ้วน่ารัก
โอ้โหเนี่ยให้ต้องเอาไปให้หมูเด้งเล่น
อ่า
หมูเด้งชอบเล่นน้ำไงอันนี้ก็แบบเอาไปลอยน้ำกับให้เล่นกับหมูเด้ง
อ๋อ โอ้ หมูเด้งน่าจะฟัดหมดนะคะ
เราแข็งแรงเอาเข้าปากหมูเด้งได้แต่หมูเด้งคงจะไม่กลืนน้องเออ
โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวเกินเหลือเกิน
อุ้ยมาไข่แล้วแล้วไปหมูเด้งชอบเล่นไหน
นี่หมูเด้งชอบอาบน้ำเพราะงั้นหมูเด้งก็
ชอบอาบน้ำอ๋อ
นี่ชอบอาบน้ำก็ต้องวันนี้นะคะกับอาบน้ำกันนานะคะหนังสือที่จะพาเด็กๆเนี่ยไปอาบน้ำกันให้สนุกดีกว่า
ชอบน้ำชอบน้ำ
นี่มีอะไรบ้างไหนมาดูซิ
อืมถึงเหิมเหิม
นี่มามะอาบน้ำชุ่มฉ่ำชื่นใจพร้อมแล้วใช่ไหมไปอาบกันเล
ไปกันไปกัน
ย ก็จะชวนเด็กนะคะไปอาบน้ำทำความสะอาดส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอย่างอันนี้พี่เป็ดพี่เป็ดก็ไปล้างหน้า อันนี้อ่าพี่หมีพี่หมีก็ถูตัวนะคะก็เล่มนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพาน้องๆไปอาบน้ำเนาะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยทำท่าตามเพื่อนๆสัตว์ในเล่มนะคะนี่เล่มนี้ขายดีมากเลยนะพิมพ์ครั้งที่ห้าแล้วด้วย
อืม ถูถู โอ้โห เมื่อกี้เห็นมีหมูเด้งอ่ะเหมือนเป็นคุณแม่โจนา
หมูเด้งอุ้ยจริงด้วย
อ้าว
นี่ โอ
อ้าวมีนี่ก็เป็นขาหมู
้ยน่ารักอาจจะเป็นพี่ขาหมูก็ได
เออเพราะว่าตัวเบิ่มเบิ่มใช่ไหมขาหมู
้ อ่าโอ้ใช่โอ้โหดูสิฮิปโปถูก้นขัดขัดวนวนสายก้นดุกดิกโอ้
โอ้น่ารัก
ผมผมตีหมูเด้งนะผมว่าหมูเด้ง
เออ หมูเด้งหมูเด้งเนี่ย
ไม่สายก้นดุกดิกนะเล่มนี้มาก่อนการนะคะ
เออหมูเด้งเลย โอ้โห
พอตีพิมพ์ตั้งแต่ปีอุ้ยนานแล้วนะไหนดูซิมีเขียนบอกไหมเอ่ย จะไม่ได้แล้วแต่ว่าเรารีพิมพ์บ่อยนะคะนี
อืม่โอ้โหน่ารักมาก
น่ารักมากๆนะคะ อ่าเด็กๆก็จะได้รู้จักทั้งสัตว์แล้วก็วิธีการทำความสะอาดร่างกายส่วนต่างๆนะมาชวนเด็กๆมาอาบน้ำกันเล
อืม อาบน้ำอาบน้
ยอ่า เลี้ยงแสนสนุกนะคะ จะชวนเด็กๆเนี่ยมารู้จักกับรูปทรงต่างๆสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะผ่านสัตว์เลี้ยงของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่เอ้ยผ่านงานเลี้ยงของสัตว์น้อยใหญ่นะคะ
ำอืม
อ่า
งานเลี้ยง
งานเลี้ยงแสนสนุกเริ่มแล้วจ้า มาดูกันพี่แมวทำอะไรหนอเสียงเพลงดังแล้วเจ้าแมวเริงร่าสวมหมวกลันลาเต้นท่าน่ารักนะคะหมวกก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะก็จะมีคำศัพท์ไว้นะให้เด็กๆรู้จักกับรูปทรงต่างๆนั่นเองอ่า
อ๋อ
น่ารักมากเลยนะคะ ในงานเลี้ยงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันโอ้โหนี่พี่เสือเต็มมัมมัมแตงโมแตงโมก็ของโปรดของหมูเด้งนะ
อือหือ อ๋อแบ่ง
หมูเด้งกินด้วยได้ไหมอ่ะ
แบ่งคุณสิงโตกินเถอะคุณสิงโตชอบหม่ำแตงโม
รอหมูเด้งอยากกิ นก็ได้แบ่งก็ได้อ่า
อ้าว อ้าวเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
อะไรจ๊ะ
เขาเป็น เขาหมูเด้ง
เอาพี่เสือพี่เสือทำไมหมูเด้งบอกสิงโต
โอ้ย เบนจี้ก็เชื่อใจน้องหมูเด้งเบนจี้ก็สิงโตไปด้วยอ่ะโอ้
หมูเด้งง่วงแล้วอ่ะได้เวลานอนกลางวัน
แรง ดู หมูหน้าอก โอ้โห
โอ๊ย ทำไมอ้องอย่างนี้
โอ้โหคนเสืองอนหมดแล้ว
พี่เสือ พี่เสือต้องมาทำความรู้จักกับหมูเด้งใหม่แล้ว เอาเอาแตงโมหวานฉ่ำนะหม่ำคำโตเสือร้องโอ้โหขอกินหมดเลยพี่เสือจ๋าหมูเด้งก่อนเถอะ
ให้อภัยหมูเด้งได้
ได้เวลานอนหมูเด้งแล้วน่ะ
โอ้ย โอ้ยนี่เมื่อกี้เจอ
อ่า อะไรอ่ะ
นี่
นายนี่พี่แรก
นี่รถถัง เขามีเขามีเขามีน้องนะชื่อรถถัง
อ๋อ อ่าพี่รถถังพี่รถถัง
อื ม
พี่รถถังได้อะไรเนาะขอมอบของขวัญจากฉันด้วยใจยิ้มหวานยื่นให้ถูกใจมิเจ้า น่ารักมากเลยนะคะสอนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
อืม
อ่า
ถูกใจถูกใจ ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจ
อ่า โอ้ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ
อืม
พรีวันลอยกระทงกับเรา
ใช่หมูเด้งน้อยนะคะ
กับพี่เบนจี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่
อ่า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ